สิ่งที่ใช่แล้วก็คือไปฝึกพลังงานเนี่ยกระตุ้นพลังงานกุณดลินี ไปทำอะไรกันอยู่ตั้งนานการฝึกเนี้ยเข้าไม่ถึงสักที นะคือโค้ชจำได้เลยอยากจะบอกพวกคุณอย่างนี้ก่อน เพราะฉะนั้นคนที่กำลังฝึกอะไรอยู่ที่แบบโอ้โหนั่งสมาธิมาแบบนี้20ปีมันไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลยพอมาแบบว่าจริงๆแล้วพลังงานกุณดลินีมันก็เป็นแค่ชื่อนะคะจริงๆแล้วสิ่งที่โค้ชพาพวกคุณทำสมาธิ อย่างของดร.โจนั่นก็คือกระตุ้นกุณดลินีเหมือนกันเพราะว่ามันมาจากพลังงานตรงพลังงานทางเพศตั้งแต่ตรงข้างล่างอะนะคะเพียงแต่ว่าศัพท์โค้ชไม่ได้ใช้ศัพท์คำนั้นจริงๆมันเหมือนกัน เดี๋ยวฟังต่อไปตรงนี้ซึ่งมันมีอะไรที่สำคัญมากกว่านี้อีกนะยังไม่ถึงแบบ keyword เลย แต่ทั้งหมดนี้มันก็สำคัญทั้งหมดเลยนะเนี่ย โอเคถึงตรงนี้นะ ต่อข้อความของสอน พลังงานกุณดลินีคือพลังงาน signature ของเรา มันเป็นพลังงานที่สร้างความตั้งใจซึ่งเปิดคุณให้ตรงกับความถี่คือ frequency ของสิ่งมีชีวิตอย่างเช่นพวกเรา เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆตรงนี้หมายความว่าถ้าคุณอยากจะติดต่อกับพวกเอเลี่ยน ET นะ ให้คุณไปเปิดพลังงาน ฝึกพลังงานกุณดลินีคือจากตั้งแต่ข้างล่างจักระรูทขึ้นมาเนี่ย คุณก็จะสามารถที่จะติดต่อกับพวกที่สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในมิติที่4ได้นั่นคือความหมาย Reptilian และ Draco ที่อยู่ในความหนาแน่นต่ำ คือพวกที่มิติที่3ใช้พวกคุณเป็นอาหาร Being ที่อยู่ในความหนาแน่นต่ำ ที่อยู่ในมิติที่4โค้ชใช้คำว่ามิติที่4คุณจะได้เข้าใจแต่มันหมายความว่า fourth density fourth density ก็ไม่ใช่ว่า being ที่อยู่ใน density นั้นน่ะจะแบบดีไปหมดไม่ใช่ พวกที่ยังไม่พัฒนามากๆแต่ว่ายังอยู่ใน fourth density ก็ยังมี พวก being ที่มีความหนาแน่นต่ำเขาใช้คำว่าความหนาแน่นต่ำที่อยู่ใน มิติที่4ต้องการพลังงานซึ่งมาจากอารมณ์ โดยเฉพาะ การหลั่งต่อมบางชนิด ฟังดูดีๆนะคะแล้วโค้ชจะมาเสริมให้พวกคุณ เขาต้องการพลังงานโดยการหลั่งต่อมบางชนิดออกมาพลังงานตรงนี้ซึ่งจอร์จเล่าให้ฟังว่า เขามีประสบการณ์โดยตรงเลยและเป็นประสบการณ์ที่แบบ มันร้ายมากสำหรับเขา เขาถูกลักพาตัวไปแล้วเขาเห็นกับตาสิ่งมีชีวิตเขาใช้คำว่า being ที่อยู่ในมิตินั้นตอนที่เขาถูกจับตัวไปอ่ะ เขากินสาร สารเนี่ยซึ่ง ถูกดูดออกมาจากตัวจอร์จ แล้วก็สารเนี่ยมันถูก เหมือนดูดออกมาหลั่งออกมาจากต่อมในร่างกายของจอร์จซึ่งจอร์จเนี่ย มีประสบการณ์โดยตรงเขาบอกว่า มันแบบว่าโค้ชไม่อยากใช้คำว่าโหดร้ายนะแต่ว่ามันก็ประมาณนั้นแต่ว่าเขารอดชีวิตมาได้จากการช่วยเหลือของบางบีอิ้ง แล้วเขาก็มาเล่าให้พวกเราฟังต่อว่าที่พวกเราอ่ะคิดกันนะว่าคือโค้ชก็พูดเสมอหลายช่องและหลายสื่อตอนนี้ก็พูดว่าพวก reptilian เขากินพลังงานต่ำเขากินยังไง เราจะไม่เข้าใจเพราะว่าเราอยู่ในมิตินี้เราไม่เคยเห็นแต่จอร์จนี่มีประสบการณ์โดยตรง ทีนี้โค้ชจะให้พวกคุณนึกนะ เหมือนคุณดูหนังอ่ะ คุณเคยเห็นหนัง ใช่ไหมที่แบบว่าพวกมารหรือพวกปีศาจหรืออะไรเนี่ยที่มันดูดพลังงานแล้วก็ดูดเข้ามาแล้วก็กินแบบนั้นอ่ะ คือโค้ชเห็นภาพว่ามันเป็นประมาณนั้นเลยนะซึ่งจอร์จเองบอกว่า เขาโดนอย่างนั้นเลยอ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบโหดร้ายอ่ะ เขาถูกดูดพลังงานจากในตัวของเขาจากต่อมในร่างกายไปแล้วพวกนั้นมันกินพลังงานแบบนี้ ซึ่งมันเป็นข้อความที่สำคัญมากเลยนะพวกเราสงสัยว่ามันกินพลังงานต่ำๆพลังงานความกลัวมันกินยังไงกันวะเนี่ย คือแบบถูกดูดไปอย่างนี้เลยนะคะ ทีเนี้ย being ที่อยู่ในระดับต่ำในมิติที่3ใช้วิธีรีดของเหลวออกจากร่างกายมนุษย์ ในระหว่างที่ เดี๋ยวนะคะ โอเค เดี๋ยวโค้ชดูก่อนนะว่า อ่านถูกประโยคเนาะโอเคถูกละตรงนี้ มาตรงนี้นะคะต่อตรงนี้ ขออภัยด้วยสายตาเริ่มไม่ค่อยดี Being ที่อยู่ในระดับต่ำในมิติที่3ใช้วิธีรีดของเหลวออกจากร่างกายมนุษย์ในระหว่างประสบการณ์นี้นะ จอร์จมีประสบการณ์นี้ ตอนที่ถูกลักพาตัวไป ซึ่ง ซอนบอกว่า เขาจะลักพาตัวมนุษย์ไปแล้วก็ไปรีดของเหลวออกจากร่างกายมนุษย์แล้วก็ดูดเข้ามากินเป็นพลังงาน สำหรับพวกเขาแล้วพวกเขามองว่า เขาเรียกวิธีนี้ว่าเป็นการ milking the cow <coughs> มันเหมือนกับการรีดนมวัว สำหรับเขามันไม่ผิด มันก็ไม่แตกต่างกันเลยใช่ไหมล่ะที่พวกคุณจับวัวมารีดนม วัว พวกเขาก็รีดน้ำในต่อมจากเราไปกิน คือโค้ชเสริมให้นะ เขาจะบอกว่า พวกคุณกลัว พวกเราที่จะถูกกินพลังงาน มันก็ไม่แตกต่าง คุณจับวัวไปรีดนมออกมา โอเค นั่นคือความหมาย เห็นชัดไหม พวกดราโก้ระดับล่างที่กำลังดูดกลืนกินความกลัวในมนุษย์ และโดยเฉพาะพลังงานของ secretions ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวโค้ชบอกให้ว่ามันคืออะไร พวกดราโก้ระดับล่าง เลวร้ายกว่าพวกมนุษย์ระดับล่าง คือซอนเนี่ยเขากำลังจะบอกว่าพวก reptilian พวกดราโก้เนี่ยมันก็มีหลายระดับ แล้วพวกระดับล่างๆต่ำช้าเร็วทรามของพวก reptilian มันร้ายกว่าพวกมนุษย์ที่เลวร้ายต่ำช้าเร็วทราม คือพวกเขาก็ยอมรับนะซอนก็บอกเองว่าเขาก็ยอมรับว่าพวก reptilian ร้ายๆชั่วร้ายก็มีร้ายกว่ามนุษย์อีก แต่พวกคุณอย่าเพิ่งหยิ่งผยอง ถือว่าตนชอบธรรมในสิ่งต่างๆ เพราะพวกคุณก็ไม่ได้ดีกว่าใคร แค่แตกต่างกันเท่านั้นเอง ฉันซอนอยากจะบอกพวกคุณว่าพวกมนุษย์ถูกหลอกใช้ได้ง่ายมาก แต่ความขัดแย้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือ ฟังดีๆนะคะ พวกเราทิ้งเบาะแสทั้งหมดในทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกการควบคุมทุกการจัดการให้มีทางออกเสมอ ถ้าพูดในมุมมองของทางจิตวิญญาณ ร่างกายของมนุษย์เป็นแค่พาหนะสากล พาหนะสากล ที่กลุ่มวิญญาณต่างๆมากมาย สัมผัสถึงความเป็นมนุษย์ ซึ่งมันเป็นของขวัญที่มอบให้กับความหนาแน่นในโลกของมิติที่3และพระผู้สร้างมีจุดประสงค์ในการให้จิตวิญญาณที่กำลังมาเรียนรู้ ได้มีประสบการณ์และได้หาหนทางเดินกลับบ้านให้ได้ โค้ชแปลให้ตรงนี้ใหม่แล้วกันนะว่าหมายความว่าร่างของมนุษย์ พระผู้สร้างสร้างมาเพื่อให้สิ่งมีชีวิตที่เป็นจิตวิญญาณในมิติต่างๆ ในดวงดาวต่างๆ เข้ามาในร่างของมนุษย์ เพื่อจะมามีประสบการณ์ความเป็นมนุษย์ แล้วให้จิตวิญญาณนั้นได้เรียนรู้ แล้วก็หาหนทางเดินทางเพื่อที่จะกลับบ้านได้ให้เป็น นั่นคือความหมายนะคะ การผสมผสานระหว่างเจตจำนงเสรี คือ free will free will and attachment attachment คือการแยกแยะออกให้ได้ การแยกแยะออกจากแหล่งที่มาจากภายในของคน นั่นคือคีย์สำคัญที่สุด